นี่ค่ะ ไม้ใบไม้ประดับค่ะ ใบสีสวยมากเลย สีแดง เขียวๆชมพู สวยงามเลยค่ะทุกท่านนี่ค่ะ จะให้เขาขยายพันธุ์แล้วก็ต้องแยกออกไปนะคะนี่ค่ะ ต้น แยกต้นออกไปนะคะ เพาะพันธุ์ใส่กระถางเอาไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็ออกมาเยอะเลย สวยมากเลย ถ้าถามชื่อ จำไม่ได้ค่ะทุกท่าน แต่ใบถ้าคนที่ชอบเล่นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ว่าชอบปลูกต้นไม้ค่ะ ไม้ประดับ ก็คงจะนึกชื่อออกนะคะ ตอนนี้ก็จำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นพันธุ์นี้ก็ใบเล็กเรียวแหลมนะคะ สีชมพูค่ะใบ สวยมากเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ นี่ค่ะ ไม้ใบไม้ประดับค่ะ ใบสีสวยมากเลย สวย สวยมาก ปลูกไว้นานแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้ติดชื่อเอาไว้นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย ไม้ประดับ สวยจัง เลย ไม้ใบไม้ประดับเนี่ยแหละค่ะ สี สวยๆทั้งนั้นเลย ไม้ประดับ สวยจัง จะให้เขาขยายพันธุ์แล้วก็ต้องแยกออกไปนะคะนี่ค่ะ ต้น แยกต้นออกไปนะคะ เพาะพันธุ์ใส่กระถางเอาไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็ออกมาเยอะเลยค่ะ ยังไม่ได้แยกออกเลยนะคะ นี่ค่ะ แยก ดูใบ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ เขาก็มีหลายสีนะคะ สวยค่ะดูสิคะ นี่ค่ะ สีเขียว สีแดง หลายสี สีชมพู ดูใบ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ มีหลายแบบไม้ประดับสวยงามมากเลยค่ะทุกท่าน สวยมาก ชอบมากเลยค่ะ การดูแลไม่ยากหรอกค่ะทุกท่าน ถ้าเรา การดูแลไม่ยากหรอกค่ะทุกท่าน ถ้าเราดู ใบเขาสวยเรียวนะคะ มีใบกลมๆมนๆแล้วก็ใบเรียวค่ะเรียวแหลมนี่ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ตอนนี้เขาก็ออกเยอะเลยนะคะ ใบสีแดง สีเขียว สวยจังเลย จะให้เขาขยายพันธุ์แล้วก็ต้องแยกออกไปนะคะนี่ค่ะ ต้น แยกต้นออกไปนะคะ เพาะพันธุ์ใส่กระถางเอาไว้นะคะ ตอนนี้เขาก็ออกมาเยอะเลย นี่ค่ะ ไม้ใบไม้ประดับค่ะ ใบสีสวยมากเลยเราจำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นพันธุ์นี้ก็ใบเล็กเรียวแหลมนะคะ สีชมพูค่ะใบ สวยมากเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ เอ้ย ส่วนต้นนี้ก็นี่ค่ะ ใบกลมๆนะคะ สีเขียวค่ะ สวยมากเลยนะคะ มีหลายแบบค่ะ นั่นค่ะ เหมือนกันนะคะ ต้นนู่นก็ใบเขียวอ่อนเลยนะคะ ตัดขอบด้วยใบเขียวเข้มค่ะ สีเขียวเข้มเลยนะคะ สวยค่ะ ดูใบสิคะ สวยจัง ชอบมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดูใบสิคะ สวยจัง ชอบมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ ดูใบ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ ดูใบสิคะ สวยจัง ชอบมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ใบเล็กๆ นี่ค่ะ เอ้ย สีแดง เขียวๆ ชมพู สวยงามเลยค่ะ ทุกท่านนี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ทุกท่านเขาก็มีหน่ออย่างนี้นะคะ แล้วก็แยกออกไปค่ะ เอาไปปลูกนะคะ นี่ปลูกไว้หลากหลายเลยนะคะ ทุกท่าน มีหลายแบบไม้ประดับสวยงามมากเลยค่ะ ทุกท่าน สวยมาก ชอบมากเลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ปลูกง่ายค่ะ ทุกท่านเขาก็มีหน่ออย่างนี้นะคะ แล้วก็แยกออกไปค่ะ เอาไปปลูกนะคะ นี่ค่ะ เหมือนกันนะคะ ต้นนู่นก็ใบเขียวอ่อนเลยนะคะ ตัดขอบด้วยใบเขียวเข้มค่ะ สีเขียวเข้มเลยนะคะ สวยค่ะ เอ้ย ไม้ใบไม้ประดับเนี่ยแหละค่ะ สีค่ะ เหมือนกันนะคะ ต้นนู่นก็ใบเขียวอ่อนเลยนะคะ ตัดขอบด้วยใบเขียวเข้มค่ะ สีเขียวเข้มเลยนะคะ สวยค่ะ มีหลายแบบไม้ประดับสวยงามมากเลยค่ะ ทุกท่าน สวยมาก ชอบมากเลยค่ะ ปลูกไว้หลากหลายเลยนะคะ ทุกท่านเราจำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นพันธุ์นี้ก็ใบเล็กเรียวแหลมนะคะ สีชมพูค่ะใบ สวยมากเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ไม้ประดับ สวยจัง สวย สวยมาก ปลูกไว้นานแล้วค่ะ <laughs> ไม่ได้ติดชื่อเอาไว้ นี่ ดูใบสิคะ สวยจัง ชอบมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะคะ ใบเล็กๆ นี่ค่ะ ปลูกไว้หลากหลายเลยนะคะ ทุกท่าน เราจำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นพันธุ์นี้ก็ใบเล็กเรียวแหลมนะคะ สีชมพูค่ะใบ สวยมากเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ การดูแลไม่ยากหรอกค่ะทุกท่าน ถ้าเราเขาก็มีหลายสีนะคะ สวยค่ะดูสิคะ นี่ค่ะ สีเขียว สีแดง หลายสี สีชมพูเลย ส่วนต้นนี้ก็นี่ค่ะ ใบกลมๆนะคะ สีเขียวค่ะ สวยมากเลยนะคะ มีหลายแบบค่ะ ใบเขาสวยเรียวนะคะ มีใบกลมๆมนๆแล้วก็ใบเรียวค่ะ เรียวแหลม นี่ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ดูใบ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ ดูใบสิคะ สวยจัง ชอบมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ทุกท่าน สวัสดีค่ะ เราจำไม่ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นพันธุ์นี้ก็ใบเล็กเรียวแหลมนะคะ สีชมพูค่ะใบ สวยมากเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะใบเขาสวยเรียวนะคะ มีใบกลมๆมนๆแล้วก็ใบเรียวค่ะ เรียวแหลม นี่ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ นี่ค่ะ ไม้ใบไม้ประดับค่ะ ใบสีสวยมากเลย ใบเขาสวยเรียวนะคะ มีใบกลมๆมนๆแล้วก็ใบเรียวค่ะ เรียวแหลม นี่ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ดูใบ สวยสวย สวยมากเลยค่ะ ถ้าคนที่ชอบเล่นต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่ว่าชอบปลูกต้นไม้ค่ะ ไม้ประดับ ก็คงจะนึกชื่อออกนะคะ ตอนนี้ก็ การดูแลไม่ยากหรอกค่ะทุกท่าน ถ้าเรา สวยมากเลยนะคะ ปลูกง่ายค่ะทุกท่านเขาก็มีหน่ออย่างนี้นะคะแล้วก็แยกออก ไปค่ะเอาไปปลูกนะคะ นี่จะให้เขาขยายพันธุ์แล้วก็ต้องแยกออกไปนะคะนี่ค่ะต้น แยกต้นออกไปนะคะเพาะพันธุ์ใส่กระถางเอาไว้นะคะตอนนี้เขาก็ออกมาเยอะเลย การดูแลไม่ยากหรอกค่ะทุกท่าน ถ้าเราจำไม่ได้แล้วค่ะนี่ค่ะต้นพันธุ์นี้ก็ใบเล็กเรียวแหลมนะคะสีชมพูค่ะใบ สวยมากเลยค่ะ ดูใบเขาสิคะ สวยๆทั้งนั้นเลย ไม้ประดับ สวยจัง